โอ้กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันนะครับ มาพบกับผมอีกครั้งแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวสกิลของ เอส พี สุดท้ายนะครับ อาชีพนักธนูนะ ชื่อว่าอะไรเอ่ย Avenging Angel นะครับ นางฟ้าผู้เขาเรียกอะไรอะ Avenging Angel นางฟ้าที่กลับมาล้างแค้นนะครับผม นี่คือสกิลทั้งหมดนะ รูปแบบสกิล เพื่อให้ดูง่ายๆต้องมาดูตรงนี้นะ กดปุ่ม K แล้วจะมีสกิลโชว์ขึ้นมานะครับ แปลงร่างก่อนนะ โอเคครับผม ก็นี่นะ สกิลของ Avenging Angel นะ เอส พี สุดท้ายของนักธนูธาตุแสง นี่คือ Sword Mastery นะครับ เป็นสกิลขว้างดาบนะ spell เป็นดาบเวทนะครับ สงสัยกันใหญ่ใช่ไหมว่าทำไม นี่คือ เอส พี การ์ดที่ไม่ใช่ของนักธนู แต่มันเป็นของนักธนูนะครับ โอเค ผมจะพาไปทดลองกับและอ่ามอนเตอร์ใน Land of Dead นะครับ เพราะผมเพิ่งจำได้ว่า มีมอนเตอร์ที่สามารถทดลองให้กับธาตุแสงด้วยนะครับ ก็คือ Land of Dead นั่นเอง มอนธาตุมืดทั้งหลาย ไปลุยกันเลยนะครับ นี่นะ เป็นการขว้างดาบนะครับผม นี่ แรงปะล่ะ แรงไปดิ โอเคครับ สกิลแรกนะ อันนี้ Passive Flying Dagger ก็คือเป็นการปามีดบินนะครับ เพิ่มโจมตีจากการ critical นี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ โอเค เป็นสกิลหมูหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ จะลองดู โอเค อ๋อ เป็นแบบนี้นะครับผม ปารัวๆนั่นเองใส่ศัตรูตัวเดียวนะครับ เป็นสกิลเดียวนะครับผม ต่อไปนะ สกิลที่สองคือ Stinging Explosion เป็นการมีสาเหตุที่ทำให้เกิดการ critical เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างโจมตีสกิลนี้นะ เหมือนคล้ายๆว่าเป็นการแทงมีดแทงดาบนั่นเองนะครับ นี่นะ อืม เรียก เรียกดาบห้าเล่มมาแทงบัฟเป้าหมายนะครับผม
ว้าว
ต่อไปสกิล Sword of Justice นะครับ เป็นดาบพิพากษานะ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ศัตรูนั้นเกิดติดมือนั่นเองนะครับผม ลองกันเลย นี่นะ แรงมากครับผม ต่อไปนะสกิลที่สี่ Shadow Ball มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำให้ศัตรูนั้นเคลื่อนที่ไม่ได้นะ เป็น อ๋อ โซ่ล่ามนั่นเองนะ คล้ายๆโซ่ล่าม นี่นะครับ เอฟเฟกต์เมื่อกี้นี่แหละ ต่อไปนะ สกิลที่ที่ห้า Lightning Blade นะครับ เป็นดาบแห่งแสง มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ศัตรูนั้นเกิด Electric Shock นะครับ เคลื่อนที่ไม่ได้นะ และเลือดลดด้วยทุกสองวิ
Oh no!
น่าจะเป็นสกิลเดียวเหมือนกัน นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ คล้ายๆกับสกิลรูปแบบของ เรเนเกตเลยนะครับ ดาบธาตุแสงที่จะเป็นการปักดาบลงไปแล้วโจมตีรัวๆนะครับ
Wow!
ต่อไปนะสกิลที่หก Cut and Run มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ทำให้ศัตรูนั้นเคลื่อนที่ ลดลงสามหน่วย และพลังป้องกันลดลงด้วยนะ สกิลเดี่ยวเหมือนกันนะครับ โอเคไปลองใช้กันเลย โอ้ เป็นแสนเลยเหรอ
โอ้ เป็นแสนเลยเหรอ
สกิลแรงมาก ครับผม ต่อไปนะ สกิลที่แปดครับ Meteor Thrust อุกกาบาต อะไรอะ ขว้างดาบ อ๋อ เป็นเขาเรียกสกิลอะไร อ๋อ ไม่ใช่ ผมข้ามมาโทษทีครับ สกิลตัวอันที่อันที่เจ็ดนะครับ ก็คือ Magical Feather นะครับ เป็นการดูดซับดาบพลังพลังดาบนะครับ มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวทุกสิบ วิ เอ็ม พี จะลดลง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ และพลังป้องกันทั้งหมดเพิ่มขึ้นด้วย Movement เพิ่มขึ้นด้วยนะ คิดว่าจะเป็นบัฟนะครับ นี่นะ เดินเร็วขึ้น ต่อไปครับ สกิลที่แปด Meteor Thrust นะครับ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะ ขว้างดาบลงใส่ศัตรูนะครับ แล้ว Detonate จะมีการระเบิดนะครับ แสงขึ้นมา นี่นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะ สกิลที่เก้า Divine Blade นะครับ เป็นการ เขาเรียกอะไรอะสร้างดาบใหญ่ สร้างจิตจิตวิญญาณแห่งดาบใหญ่มาเพื่อ ปักลง ปัก ปักลงพื้นนะครับผม Divine Blade นะ นี่นะครับ สกิลสวยปะล่ะ เป็นแสนเลยอะ
I believe I can fly. I believe.
เพราะโจมตีกับธาตุมืดนั่นเองครับ ในทางแพ้ธาตุ ต่อไปนะ Ultimate Spirit Lance นะครับ เป็นจิตวิญสกิลนี้มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เกิด สามสิบ Critical และโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เกิดเลือดไหลนะครับ ผมจะลากหมูนะอืม นั่นแหละครับท่านผู้ชมผลของสกิลนะครับ เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะ ผมจะไปลองโซโล่ Avenging Angel ดูนะครับ ไป เปลี่ยนเป็นดาบธาตุ เปลี่ยนเป็นธนูธาตุธาตุไฟนะครับ โอเค ผมจะลองดูนะ นั่นนะครับ นั่นแหละครับ โหดไหมล่ะ สุดจัดครับผม สุดจัดเลยครับ ไม่ค่อยมีสกิลหมู่มากนะครับสำหรับ เอส พี นี้นะ เป็นสกิลเดียวหมดเลย ครับผม ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยคล่องมากนะครับ ไม่ค่อยเล่นธนูเพราะว่าตามที่บอกเลยจากคลิปก่อนๆผมชอบเล่นดาบนะ เซ็กซี่ด้วยเห็นไหมสวยมาก เขาทำมาดีจริงๆนะครับเกมนี้เนี่ย โอเคผมก็งั้นผมขอจบการรีวิวสำหรับ เอส พี การ์ดสุดท้ายนะครับของนักธนู เพียงเท่านี้ ซึ่งที่ผมทำมากี่คลิปได้แล้ววะ สิบกว่าคลิป ยี่สิบ เออประมาณนั้นแหละ ตั้งแต่นักดาบนักธนูนักเวทและนักธนูนะครับสุดท้าย จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์การรีวิวสกิลนะครับ ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งถ้าหากว่าจะมีคนกดกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือไม่ก็กดไลค์ก็ด้วยก็ดีนะครับ กด subscribe และกดไลค์ถ้าหากชอบใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เจ้าของ Channel นะครับผม ก็ผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่เป็นคอนเทนต์คอนเทนต์ไปนะ ทั้งเกม เรื่องท่องเที่ยวอีกไม่นานแล้วครับ ใกล้จะได้ถึงเวลาที่จะต้องทำแล้ว และการออกกำลังกายนะครับผม รีวิวเป็นแบบออกกำลังกายทั่วไปนั่นแหละครับผม ก็มีเกมด้วยนะ เหมือนเดิมที่ผมบอกไป หากจะให้รีวิวทำเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ หรืออยากจะทำให้ผมทำ challenge อะไรก็ตาม ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย